คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ ก็ตามกันต่อนะครับกับสูตรของมหาเศรษฐีนะครับ เข้าทั้งมหาเศรษฐีและทั้งของบุตรเศรษฐีเลยนะครับ ของมหาเศรษฐี 16 อันนี้งวดที่ของ 16 พฤษภาคมนะครับ ที่ตรงกับวันจันทร์นะครับ ที่เราเข้ากันที่หลายๆคนได้รับโชคไปเนาะ ก็หลายๆคนที่ยังไม่รับโชคก็ใจเย็นๆนะครับ เรามาดูนะครับ ดูกันต่อนะครับ ในงวดที่ผ่านมามันออก 012 กับ 06 ใช่ไหม เลขในตารางคือเลข 0 เข้ามา แล้วก็เลข 2 เข้ามานะครับ หัวท้ายตรงกลางหล่นตกหล่นไปนะครับ รางวัลที่ 1 นะ สำหรับสูตรโบราณนะ แต่ในส่วนของ 2 ตัวล่างมานะ เห็นปะ 06 6 ที่จับไว้ 06 ออก ที่จับไว้ 60 ออก 06 ที่เราทำด้วยกันนะ ที่เราดูไปด้วยกันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นสิ่งใดเลยเราก็ต้องมาดูย้อนหลังกันนิดนึงเนาะนะครับ เพื่อความมั่นใจเนาะว่าในหลายๆสูตรที่เราดูกันมา ก็มีเข้าบ้างมีหลุดบ้างนะครับ ก็ตามเรื่องตามราวนะครับ ตามลักษณะของสูตรนะครับ ของสูตรของมหาเศรษฐีตั้งแต่ต้นปี 65 เลยนะ ที่ตรงกับวันจันทร์ อันนี้เลขกำลังวันเข้ามาด้วยนะครับ นี้ 159 กับ 92 อันนี้ 95 มา จับคู่ไว้ 95 มา 59 นะครับ แล้วก็ 92 มาทั้งบนทั้งล่างเลยครับแม่นะครับ 59 95 92 ด้วย อันนี้ 92 มาตรงๆเลยจังๆนะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนนะใดๆทั้งสิ้นนะครับ ต่อมาเราก็ดูในสูตรของมหาเศรษฐี 1 กุมภาพันธ์ 1 กุมภาพันธ์ 65 ตรงกับวันอังคารนะครับ ออกงวดนั้นออก 308 กับ 30 308 กับ 30 นะ เราดูเลข 3 เลขวิ่งเข้ามาด้วย 3 วิ่งเข้ามาบนข้างล่างเลยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ดู 2 ตัวก่อน 2 ตัว 30 ข้างล่างมาตรงๆเลย 30 เห็นไหม แล้วข้างบนล่ะ 8 จับคู่ไว้ 80 ออก 08 นะครับ แล้วก็ในส่วนของหลักร้อยที่ผมบอกว่าประจำหลักร้อยมักจะอยู่ในวงกลม เลข 3 ก็กลายว่ามาครบ 3 ตัว 3 ตัวบน 2 ตัวล่างนะครับ แต่ที่จับคู่มาครบทั้งบนทั้งล่างนะครับ ต่อมาเราก็มาดูในส่วนของมหาเศรษฐีครับ สักครู่นะครับ ของมหาเศรษฐีวัน 17 กุมภาพันธ์ 65 ตรงกับวันพฤหัสนะครับ ในงวดนั้นออก 597 2 ตัวล่างออก 57 นะครับ อันนี้รู้สึกมาครบเลยนะ ดูสองตัวก่อน 97 จับคู่ไว้ 79 ออก 97 แล้วก็ 57 57 มาตรงเลย ข้างล่างมาตรงเลยนะครับ สำหรับสูตรนี้นะ ในสูตรของมหาเศรษฐี แล้วก็ดูในส่วนของหลักร้อย หลักร้อยเลข 5 มาด้วย กลายว่ามาครบเลย 3 ตัวโต๊ด แล้วก็ 2 ตัวล่างนะครับ มาครบ นะครับ สุดปัง สุดปังนะครับ นี่ไม่เป็นการแก้ไขเนาะ เราดูย้อนหลังกัน เพราะว่าเราเป็น FC อยู่แล้ว ก็คำนวณตรงไปตรงมาละ ในส่วนของมหาเศรษฐี 1 มีนาคม 65 ที่ตรงกับวันอังคารปะ เลขรางวัล มันออก 905 กับ 07 905 กับ 07 เลข 7 กำลังวันมาข้างล่างนะครับ ดู 2 ตัวก่อน เอา 2 ตัวที่จังๆ ที่จับคู่กัน 70 07 นะครับ จับคู่ 70 ออก 07 เห็นไหม แล้วก็ข้างบน 2 ตัวละ 05 จับคู่ 50 ออก 05 มาทั้งบนทั้งล่างครับ มาตรงหมดเลย 2 ตัวบน 2 ตัวล่างนะครับ ต่อมาครับของมหาเศรษฐี 16 มีนาคม 65 ตรงกับวันพุธ เลขรางวัลเลข 6 มาแต่เลขรางวัลนะ เลข 6 ตัวนี้นะครับ อันนี้หลุดไปนะครับ หลุดไป หลุดไปเลย หลุดลอยล่องลอยเลยนะฮะ แล้วก็ตามมาในส่วนของ แล้วกลับมาเดินมหาเศรษฐีนะครับ 1 เมษายน 65 ตรงกับวันศุกร์ เลขรางวัล 543 นะครับ นึกว่านั้นออกอะไร ออก 618 ใช่ไหม 618 กับ 10 618 กับ 10 เราดูตรงๆ ที่เราจับจังๆ ไว้ มี 18 ไหม 18 ตรงๆ มาตรงๆ เลยแม่ 10 มาตรงเลยครับ เห็นไหมครับ สุดปังนะครับ ในส่วนของหลักร้อยมาไหม หลักร้อยมานะ แต่นี่อยู่ในวงกลมนะครับ กลายว่ามา 3 ตัวโต๊ด แล้วก็ 2 ตัวล่าง มาครบครับ สุดปังนะครับ อันนี้มา 2 ตัว เอาที่เราหลักๆนะครับ คือ 2 ตัวมาตรงๆ มาจังๆ หลักร้อยอยู่ในวงกลมที่ผมบอกนะ ต่อมาของมหาเศรษฐี มหาเศรษฐี 16 เมษายน 65 ใช่ปะ 16 เมษายน 65 ตรงกับวันเสาร์ เลขรางวัล 157 157 เราไปดู 2 ตัวกัน 2 ตัวมีอะไรบ้าง มี 19 ไหม มี 19 ไม่มี มีแต่ 18 17 16 19 ไม่มีนะครับ แล้วก็มี 58 ที่จับคู่ไว้ 85 มา 58 ข้างล่างนะฮะ มาตัวกลับนะครับ ข้างบนไม่มา ข้างบนหลุด ข้างบนเหมือน ข้างบนมาแค่หนึ่งตำแหน่งตรงนี้นะครับ ข้างล่างมาครบ นะครับ เราก็เช็คกันตรงๆเลยนะครับ โอเคนะ ต่อมาเราก็จะมาดูในส่วนของ สักครู่นะ ขอเอากระดาษออกสักครู่นะครับ ของมหาเศรษฐี 2 พฤษภาคมใช่ปะ 2 พฤษภาคม 65 ตรงกับวันจันทร์นะครับ เลขรางวัล 215 215 นะ เลขกำลังวันนะครับ ก็งวด 2 พฤษภาคม 65 ออก 642 กับ 09 642 และ 09 ใช่ปะ อ่ะ 642 เรามาดู 2 ตัวกัน 2 ตัวมีอะไร 2 ตัวก็จะมี 42 อันนี้มาตรงๆนะ จังๆนะครับ ไม่มีการปรับแก้ใด เห็นไหมครับ 42 นะครับ แล้วก็หลักร้อย หลักร้อยในนี้ ในวงกลม กลายว่ามา 3 ตัวโต๊ด แต่ว่าไอ้ที่มาจังๆคือนี่ 42 เห็นไหม แล้วก็ 09 มีไหม จับคู่ไว้ 90 ออก 09 มาทั้งบนทั้งล่าง ปังมากแม่ นะฮะ ก็ดูกับสูตรคำนวณประกอบกันนะครับ ต้องดูประกอบกันนะ กับสูตรคำนวณที่ลงให้นะครับ สูตรโบราณนะดูประกอบกันกับสูตรคำนวณนะ มหาเศรษฐีของ 16 พฤษภาคม 65 ตรงที่ตรงกับวันจันทร์ เลขรางวัลเลขอะไร 493 493 เลขก่อน เลขรางวัลรู้สึกไม่ได้มานะ อันเนี้ยกำลังวัน แต่นึกว่า 16 พฤษภาคมออก 012 กับ 06 มันมี นี่ 06 60 เห็นไหมครับ มาตัวกลับนะครับ ให้มาเถอะนะ ให้เป็นกำลังใจที่ดีนะครับ ต่อมาเราก็จะมาดูในส่วนของงวดถัดไป งวดถัดๆมานะ อ่ะ 1 มิถุนายน 65 นะครับ 1 มิถุนายน 65 ตรงกับวันพุธนะครับ เลขกำลังวันเป็นอะไร สักครู่นะครับ เลขกำลังวัน ขอเปิดตำราแป๊บนะครับ เลขกำลังวันก็คือเลข 5 เลข 5 เสร็จแล้วก็มีเลข 9 แล้วก็เลข 4 นะครับ มี 594 นะครับ ดูประกอบกันกับเลขคำนวณนะ อ่ะ เรามาดูในส่วนของตัวเลขกันเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา มีเลข 4 เลขประจำตารางก่อนนะครับ 4 9 2 ผมเอาสีทองเนาะ เขียนความมงคล 492 มีเลขนั้นน่าสนใจ 492 58 นะครับ เลขที่มาเสริมกำลังก็จะเป็นเลข 1 กับเลข 1 นะครับ เชื่อตำราไหนก็ดูตำรานั้นนะครับ อันนี้เป็นตำราส่วนตัวของผมเองนะครับ เลข 5 ครูบาอาจารย์ของใครของมันนะครับนะ เราไม่นั่นกันนะครับ ต่อมาครับ ต่อมา อ่ะ เราก็จะดูในส่วนของตัวเลขการจับคู่ร้อยที่คนทุกคนรอคอยใช่ไหมอ่ะ จะมีในส่วนของตัวเลข 49 42
รอจนแห้งแล้วเนี่ย
45 48 41 นะครับ ก่อนอื่นสิ่งใดเลย ไปกดปุ่มในส่วนของปุ่มการกดติดตามก่อนนะครับ การกดปุ่มติดตามก่อนนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้เห็นในสูตรของการคำนวณเป็นทุกสูตรนะ ทั้งสูตรของคำนวณทางคณิตศาสตร์ ที่เก็บสถิติกัน มีทั้งยาวถึงสั้นนะครับ มีหลายสูตร แล้วก็มีดูนำมาเทียบกัน ต้องบอกอย่างนี้นำมาเทียบกันนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวคุณเองนะครับ 41 แล้วก็มี 92 95 98 91 อ่ะ มีเลขไหนน่าสนใจบ้างยัง 25 28 21 58 51 81 นะครับ มีตัวเลขไหนน่าสนใจบ้าง ส่วนในส่วนของตัวเลขกันเนาะ กันในส่วนของเลขเบิ้ลให้ละกัน ผมกันในส่วนของเลขเบิ้ล ตัวเลขกันนะ กันก็ในส่วนของเลขเบิ้ลก็มี 55 99 แล้วก็ 44 กัน แล้วก็ในส่วนของกันในส่วนของหลักร้อย 5xx 9xx 4xx โอเคนะ อ่ะ capture ทันไหมอ่ะ capture นะครับ กดติดตามนะคะ ใครกดติดตามขอให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับ ร่ำรวยทั่วหน้านะครับ แล้วก็ดูเสร็จแล้วกดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนบน Facebook ด้วยนะครับนะ เดี๋ยวจะมีในส่วนของเลขประจำวันด้วยนะครับ ในที่เป็นที่ผมเก็บสถิติของตนเองนะครับ ที่งวดที่แล้ว งวดที่ผ่านมาก็เข้านะ ก็รอติดตามกัน กดติดตามไปด้วยนะครับ จะได้รู้เห็นในทุกสูตร ผมมุ่งเน้นในส่วนของหวยรัฐบาลไทยนะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้าน สวัสดีครับ